สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจอย่างบิตคอยน์นะครับ โดยจะใช้มุมมองแล้วก็ข้อมูลจากข้อความที่คัดมาจากหนังสือ The Bitcoin Standard ฉบับภาษาไทยเป็นหลักเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ เอกสารที่เรามีวันนี้จะพาไปดูแนวคิดหลักๆ เกี่ยวกับบิตคอยน์นะคะ ทั้งที่มาที่ไป แนวคิดเบื้องหลัง แล้วก็วิธีทำงานตามที่หนังสือเล่มนี้เขาอธิบายไว้ ซึ่งก็เอ่อเสนอมุมมองที่ชัดเจนดีค่ะ
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นสำคัญ ความเข้าใจแล้วก็ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจจากเนื้อหาเหล่านี้แหละครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าบิตคอยน์ถูกสร้างขึ้นมาทำไม มันพยายามแก้ปัญหาอะไร แล้วมีคุณสมบัติอะไรที่ทำให้มันแตกต่างออกไป ตามมุมมองของหนังสือเล่มนี้ เริ่มกันที่จุดแรกเลย อะไรคือปัญหาเดิมๆที่บิตคอยน์เข้ามาพยายามแก้ไขครับ
ถ้ามองย้อนไปตามที่หนังสือเล่ามานะคะ ระบบการเงินก่อนจะมีบิตคอยน์เนี่ย มันมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรเลยค่ะ อย่างเงินสดที่เราใช้กันมือต่อมือ ข้อดีคือมันเร็ว เป็นส่วนตัวดี ธุรกรรมก็จบในตัวเองเลย
อืม ใช่ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ค่อยคล่องตัวเนาะในโลกยุคดิจิทัลที่แบบเชื่อมถึงกันหมดแล้ว
ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ เพราะมันทำให้เห็นข้อจำกัดเดิมชัดเจนเลย นึกภาพส่งเงินสดข้ามประเทศนี่พง เอ่อ คงวุ่นวายน่าดู แล้วระบบดิจิทัลที่มีอยู่ก่อนหน้าล่ะครับ มีปัญหาตรงไหน
ระบบดิจิทัลแบบเดิมอย่างพวกบัตรเครดิต การโอนเงินผ่านธนาคารหรือ PayPal เนี่ย ก็แก้ปัญหาเรื่องระยะทางได้นะคะ แต่มันต้องอาศัยบุคคลที่ สาม ที่น่าเชื่อถือ หรือว่าตัวกลางเข้ามา ซึ่งหนังสือชี้ว่านี่คือจุดอ่อนสำคัญเลยค่ะ
ตัวกลางแหละครับ ดูเหมือนจะช่วยอำนวยความสะดวกนะ มันเป็นจุดอ่อนในแง่ไหนบ้างครับ
หนังสือมองว่าการมีตัวกลางเนี่ยมันสร้างความเสี่ยงหลายด้านเลยค่ะ ทั้งเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล คือมันอาจจะรั่วไหลหรือถูกโจมตีได้ หรือบางทีระบบล่มทางเทคนิค ความเป็นส่วนตัวก็ลดลง เพราะธุรกรรมมันถูกติดตามได้หมดเลย
อ๋อครับ
หรือแม้กระทั่งการถูกเซ็นเซอร์ ถูกกีดกันทางการเมือง ถ้าตัวกลางเขาไม่ให้บริการหรือถูกรัฐกดดันนะคะ
หมายความว่าเราต้องฝากความไว้วางใจแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวเราไว้กับองค์กรอื่น ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงแฝงอยู่เสียนะครับ แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายกับเวลาในการทำธุรกรรมล่ะครับ
ถูกต้องค่ะ การมีตัวกลางทำให้เกิดต้นทุนแฝง ทั้งความเสี่ยงจากการฉ้อโกงที่เขาต้องมีระบบป้องกัน ซึ่งก็ผลักภาระมาเป็นค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้น แล้วธุรกรรมก็มักจะไม่เสร็จสมบูรณ์ทันทีนะคะ เงินอาจจะค้างอยู่ในระบบทำให้เสียสภาพคล่องไปชั่วคราว
อ๋อครับผม
ความเป็นส่วนตัวก็หายไปส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
แล้วถ้ามองในเชิงเทคนิค ปัญหาพื้นฐานที่สุดของระบบดิจิทัลแบบเดิม ที่ทำให้ต้องพึ่งตัวกลางคืออะไรครับ
ปัญหาคลาสสิกเลยค่ะ คือการใช้จ่ายซ้ำซ้อนหรือ double spending นะคะ เพราะธรรมชาติของข้อมูลดิจิทัล คือมันคัดลอกได้ง่าย แบบว่าไม่จำกัดเลย
อ่าฮะ
ลองนึกดูว่าถ้าเรามีไฟล์เงินดิจิทัล เราอาจจะส่งไฟล์นั้นให้คนหนึ่ง แล้วก็ส่งสำเนาไฟล์เดิมให้อีกคนได้พร้อม ๆ กัน
ระบบพังเลยสิครับแบบนั้น
ใช่ค่ะ ระบบการเงินพังได้เลย เพราะงี้ระบบชำระเงินดิจิทัลก่อนบิตคอยน์ก็เลยจำเป็นต้องมีตัวกลางที่น่าเชื่อถือ มาคอยเช็ค คอยยืนยันว่าเงินแต่ละหน่วยถูกใช้ไปแค่ครั้งเดียวจริง ๆ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ คือต้องมีคนกลางมาคอยคุมบัญชี เพื่อกันการใช้เงินซ้ำ พอพูดถึงการต้องเชื่อใจตัวกลาง มันก็นำไปสู่ประเด็นเรื่องอธิปไตยทางการเงินที่หนังสือพูดถึงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้ให้ความสำคัญกับประเด็นการสูญเสียอธิปไตยทางการเงินมากเลยค่ะ การพึ่งพาตัวกลางประกอบกับการเปลี่ยนผ่านของโลก จากมาตรฐานทองคำคือทองมันหายาก รัฐคุมไม่ได้ทั้งหมด มาสู่ระบบเงินกระดาษ หรือ Fiat Money ที่รัฐบาลออกและควบคุมผ่านธนาคารกลาง มันทำให้คนทั่วไปสูญเสียอำนาจในการควบคุมความมั่งคั่งของตัวเองไปไม่น้อยเลย
แถมยังเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อจากการพิมพ์เงินเพิ่มได้อีก
ถูกต้องค่ะ มูลค่าเงินมันลดลงได้ตลอดเวลาตามนโยบายรัฐ
นี่จึงเป็นแรงจูงใจให้ซาโตชิ นาคาโมโตะ ผู้สร้างบิตคอยน์ลงมือสร้างระบบใหม่ขึ้นมาสินะครับ
ตาม white paper ที่ซาโตชิเขียนไว้นะคะ เป้าหมายคือการสร้างระบบเงินสดอิเล็กทรอนิกส์แบบ peer-to-peer peer-to-peer electronic cash system คือตัดตัวกลางทางการเงินออกไปเลย ให้ผู้ใช้ทำธุรกรรมกันได้โดยตรงนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูกันว่า บิตคอยน์คืออะไรตามแนวคิดในหนังสือ คำว่า peer to peer พี ทู พี เนี่ยมีความหมายยังไงในบริบทนี้ครับ
peer to peer หรือบุคคลถึงบุคคล หมายถึงโครงสร้างเครือข่ายที่ผู้ใช้งานเชื่อมต่อ แล้วก็ทำธุรกรรมกันได้โดยตรงเลยค่ะ ไม่ต้องผ่านเซิร์ฟเวอร์กลาง หรือองค์กรไหนมาจัดการหรือมาอนุมัติ
เหมือนยื่นเงินสดให้กัน แต่เป็นแบบดิจิตอล
ประมาณนั้นเลยค่ะ
และที่บอกว่ามันไร้ความเชื่อใจ trustless ได้ยังไงครับ ถ้าไม่มีตัวกลางที่น่าเชื่อถือ ระบบมันจะทำงานได้ยังไง
นี่คือจุดที่น่าทึ่งเลยค่ะ แทนที่จะอาศัยความเชื่อใจในองค์กรใดองค์กรหนึ่ง บิตคอยน์ทำงานโดยอาศัยการตรวจสอบได้ ทุกธุรกรรมจะถูกประกาศไปยังเครือข่าย แล้วทุกคนหรือ node ในเครือข่ายเนี่ยจะมีสำเนาของบัญชีธุรกรรมทั้งหมดที่เรียกว่า ledger แล้วก็ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องตามกฎที่กำหนดไว้ทำให้มันยากมากๆมากๆที่ใครจะโกงระบบได้สำเร็จค่ะ
อ๋อ เหมือนแก้ปัญหา double spending ด้วยการให้ทุกคนช่วยกันตรวจบัญชี แทนที่จะมีคนกลางคนเดียวคอยดู อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ มันเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล แต่กลับขาดแคลนได้ยังไงครับ ในเมื่อปกติข้อมูลดิจิทัลมันก๊อปปี้ได้ไม่จำกัด
จุดนี้ถือเป็นนวัตกรรมสำคัญเลยค่ะ บิตคอยน์ถูกออกแบบมาให้เป็นวัตถุดิจิทัลชนิดแรกที่มีความขาดแคลนที่พิสูจน์ได้
ขาดแคลนที่พิสูจน์ได้
ใช่ค่ะ คือมีจำนวนจำกัดตายตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ แล้วที่สำคัญคือกลไกของมันทำให้เมื่อเราส่งบิตคอยน์ให้ใครสักคน ข้อมูลนั้นจะถูกบันทึกในบัญชีสาธารณะว่ามันถูกโอนออกจาก address ของเราไปแล้วจริง ๆ
ไม่ใช่แค่การ Copy ไฟล์ ถ้าอย่างนั้นจริง มันก็เปลี่ยนธรรมชาติของข้อมูลดิจิตอลไปเลยนะ แล้วเทคโนโลยีหลักๆ ที่ทำให้ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ มีอะไรบ้างครับ ขอแบบพอเห็นภาพ
หนังสือกล่าวถึงองค์ประกอบเทคโนโลยีสำคัญสำคัญที่ทำงานร่วมกันค่ะ มีเครือข่ายกระจายศูนย์แบบ พี ทู พี ที่ไม่มีจุดศูนย์กลางทำให้ทนทานต่อการโจมตีหรือเซ็นเซอร์ มีการ hashing ซึ่งเหมือนการสร้างลายนิ้วมือดิจิตอลที่ไม่ซ้ำกันให้ข้อมูลแต่ละชุด เอาไว้ตรวจสอบความถูกต้อง มีลายเซ็นดิจิตอล Digital Signature ที่ใช้หลักการเข้ารหัสแบบกุญแจสาธารณะ เพื่อพิสูจน์ความเป็นเจ้าของและอนุมัติธุรกรรม คล้ายลายเซ็นแต่ปลอดภัยกว่ามาก
ครับ
และสุดท้ายคือ Proof of Work P O W ซึ่งเป็นกลไกฉันทมติหรือ Consensus Mechanism ที่ใช้พลังงานในการยืนยันธุรกรรม และสร้างเหรียญใหม่ พร้อมกับรักษาความปลอดภัยของเครือข่ายไปด้วยค่ะ
พอจะเห็นภาพโครงสร้างแล้วครับ ทีนี้ลองอธิบายกระบวนการทำงานของบิตคอยน์แบบง่ายๆหน่อยครับ ตั้งแต่เรากดส่งบิตคอยน์ไปจนมันถูกบันทึกเรียบร้อย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ลองนึกภาพตามนะคะ หัวใจของ Bitcoin คือบัญชีแยกประเภทแบบกระจายศูนย์ Distributed Ledger หรือที่เรียกว่า Blockchain ทุกคนในเครือข่ายหรือ Nodes เนี่ยจะมีสำเนาของบัญชีนี้ ซึ่งบันทึกทุกธุรกรรมที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเลย
เหมือนสมุดบัญชีร่วมกันที่ทุกคนมีสำเนา
ใช่ค่ะ คล้ายๆแนวคิดเรื่องหินรายบนเกาะแหยบ ที่ทุกคนในชุมชนรู้ว่าหินก้อนไหนเป็นของใครโดยไม่ต้องมีทะเบียนกลาง แต่บิตคอยน์ใช้เทคโนโลยีและการเข้ารหัสที่ซับซ้อนกว่ามาก
แล้วตอนที่เราจะส่งบิตคอยน์ล่ะครับ
เมื่อผู้ใช้สร้างคำสั่งธุรกรรม เช่น ส่ง ศูนย์จุดห้า บี ที ซี จากที่อยู่ A ไปยังที่อยู่ B โดยใช้ private key ของตัวเองเซ็นอนุมัติ คำสั่งนี้จะถูกส่งกระจายไปยังเครือข่าย พี ทู พี ค่ะ คอมพิวเตอร์หรือ Nodes ทั่วไปในเครือข่าย ก็จะรับธุรกรรมนี้มาตรวจสอบเบื้องต้น
ตรวจสอบอะไรบ้างครับ
ก็เช่น รูปแบบคำสั่งถูกต้องไหมลายเซ็นดิจิทัลถูกต้องไหม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ตรวจสอบในสำเนาบัญชีแยกประเภทที่ตัวเองมี ว่าที่อยู่ A น่ะมีบิตคอยน์พอที่จะส่งหรือเปล่า
หลังจากนั้นขั้นตอนการขุด mining และ proof of work เข้ามามีบทบาทตรงไหนครับ
ธุรกรรมที่ผ่านการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะคะ จะไปรวมกันอยู่ในกลุ่มรอการยืนยันขั้นสุดท้าย ที่เรียกว่า Mempool ทีนี้ก็จะมีโหนดประเภทพิเศษที่เรียกว่านักขุด miners เข้ามาทำหน้าที่ค่ะ พวกเขาจะเลือกธุรกรรมจากกลุ่มนี้มารวมกันเป็นบล็อก บล็อก ใหม่ แล้วก็แข่งกันค่ะ
แข่งกันทำอะไรครับ
แข่งกันเพื่อหาค่าทางคณิตศาสตร์ค่าหนึ่งที่เรียกว่า nonce ซึ่งเมื่อนำไปรวมกับข้อมูลในบล็อกแล้วทำการ hash hash จะได้ผลลัพธ์ที่มีคุณสมบัติตามที่ระบบกำหนด เช่น ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์เยอะๆ อะไรแบบนี้นะคะ
การแข่งขันที่ว่านี้คือ proof of work ใช่ไหมครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความปลอดภัย
ใช่ค่ะ การหาค่า nonce ที่ถูกต้องนี่แหละคือ proof of work มันต้องใช้พลังงานในการคำนวณมหาศาลเลยค่ะ แบบว่าลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ แต่เมื่อใครหาเจอแล้ว คนอื่นสามารถตรวจสอบคำตอบได้ง่ายมาก
อ๋อ ยากตอนหาแต่ตรวจง่าย
ใช่ค่ะ ความสำคัญคือมันทำให้การโกงมีต้นทุนสูงมาก ถ้าใครพยายามใส่ข้อมูลธุรกรรมปลอมลงในบล็อก ต่อให้ทุ่มพลังงานคำนวณหา nonce จนเจอ บล็อกนั้นก็จะถูกโหนดอื่น ๆ ปฏิเสธอยู่ดี
เพราะข้อมูลข้างในมันผิดกฎ
ถูกต้องค่ะ ทำให้เสียพลังงานและเวลาไปฟรี ๆ นี่คือวิธีที่ระบบสร้างความน่าเชื่อถือโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร แต่พึ่งพาต้นทุนทางพลังงานแทน
เป็นนกลไกป้องกันการโกงที่น่าสนใจมาก คือทำให้การโกงมันไม่คุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์นั่นเอง แล้วนักขุดที่หาค่าเจอคนแรกได้อะไรเป็นรางวัลครับ
นักขุดที่ชนะการแข่งขันนะคะ จะได้รับสิทธิ์ในการเพิ่มบล็อกใหม่ที่ตัวเองสร้างขึ้นต่อท้ายเข้าไปในบล็อกเชน แล้วก็จะได้รับรางวัล Block Reward ซึ่งประกอบด้วย สอง ส่วนคือ Bitcoin ที่สร้างขึ้นใหม่ในบล็อกนั้น
ซึ่งจำนวนนี้จะลดลงเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า halving
ใช่ค่ะ มันจะลดลงครึ่งหนึ่งทุกๆ ประมาณ สี่ ปีหรือ halving แล้วก็อีกส่วนคือค่าธรรมเนียม transaction fees จากทุกธุรกรรมที่อยู่ในบล็อกนั้นด้วยค่ะ
อมรับบล็อกใหม่นี้แล้วก็ปรับปรุงบัญชีของตัวเองให้ตรงกันล่ะครับ
ต้องเกิดฉันทามติค่ะ เมื่อนักขุดประกาศบล็อกใหม่ที่ตัวเองหาเจอ โหนดอื่น ๆ ในเครือข่ายก็จะนำบล็อกนั้นมาตรวจสอบซ้ำ หากทุกอย่างถูกต้องตามกฎ คือ POW ถูกต้อง ธุรกรรมในบล็อกถูกต้องทั้งหมด โหนดส่วนใหญ่ก็จะยอมรับ แล้วก็นำบล็อกนั้นไปต่อท้ายสำเนาบล็อกเชนของตัวเองทำให้บัญชีแยกประเภทของทุกคนในเครือข่ายกลับมาตรงกันอีกครั้งค่ะ
แล้วถ้ามีคนพยายามจะย้อนกลับไปแก้ไขข้อมูลในบล็อกเก่าๆล่ะครับ มันทำได้ไหม
หนังสืออธิบายว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะในทางปฏิบัติ เพราะบล็อกเชนมันเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ด้วยค่า hash
ครับผม
การจะแก้ไขข้อมูลในบล็อกเก่า หมายความว่าต้องคำนวณ POW ใหม่สำหรับบล็อกนั้น และบล็อกทั้งหมดที่ตามหลังมันมาให้ถูกต้องตามลำดับ ซึ่งต้องใช้พลังงานคำนวณมากกว่าพลังงานทั้งหมดที่เคยใช้สร้างบล็อกเหล่านั้นรวมกันซะอีกค่ะ
โห ซึ่งพลังงานนี้มันเพิ่มขึ้นตลอดเวลาด้วย
ใช่ค่ะ เพิ่มขึ้นมหาศาลตลอดเวลา ระบบจึงมีความปลอดภัยสูงจากการเปลี่ยนแปลงย้อนหลัง โดยอาศัยหลักการที่หนังสือเรียกว่า ตรวจสอบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องเชื่อใจใคร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ trust หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ verification ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วความเป็นเจ้าของบิตคอยน์ล่ะครับ เราจะพิสูจน์ได้อย่างไร
ผ่าน private key หรือกุญแจส่วนตัวค่ะ อันนี้เป็นรหัสลับที่เราต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีที่สุดเลย เหมือนเป็นกุญแจตู้นิรภัยส่วนตัว
หายคือจบเลย
ใช่ค่ะ ถ้าหายคือจบกัน แต่ถ้าเรามี private key เราก็สามารถสร้างลายเซ็นดิจิตอลเพื่ออนุมัติการโอนบิตคอยน์จาก public address ที่อยู่สาธารณะของเราได้ ซึ่ง public address นี้ก็เหมือนเลขบัญชีธนาคาร ที่เราสามารถให้คนอื่นรู้เพื่อรับบิตคอยน์ได้ค่ะ
ฟังดูเป็นระบบที่ซับซ้อนแต่ก็ออกแบบมาอย่างดีนะครับ ทีนี้มาถึงคุณสมบัติที่หนังสือ The Bitcoin Standard เน้นย้ำมาก ๆ คือความเป็นเงินแข็ง hard money และความขาดแคลน scarcity ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยครับ
นี่คือหัวใจสำคัญตามมุมมองของหนังสือเลยค่ะ บิตคอยน์มีความขาดแคลนโดยสมบูรณ์ absolute scarcity หมายความว่ามันเป็นสินทรัพย์ชนิดแรกที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยมีปริมาณจำกัดตายตัวจริง ๆ คือไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ
ไม่เกินนี้แน่นอน
ใช่ค่ะ ไม่ว่าราคาจะพุ่งสูงแค่ไหน หรือเทคโนโลยีการขุดจะดีขึ้นเท่าไหร่ ก็ไม่มีทางผลิตบิตคอยน์เกินจำนวนนี้ออกมาได้ ซึ่งต่างจากทองคำที่แม้จะหายาก แต่ถ้าลงทุนมากพอก็ยังหาเพิ่มได้ หรือสินค้าโภคภัณฑ์อื่น ๆ ที่ผลิตเพิ่มได้ตามความต้องการค่ะ
เพดาน ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนี่คือแน่นอนเลยใช่ไหมครับ แล้วอัตราการผลิตเหรียญใหม่ที่เข้ามาในระบบ มันก็ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าด้วย
ใช่ค่ะ ตารางการผลิตมันคาดเดาได้และโปร่งใส predictable supply schedule ตอนเริ่มต้นปี สองพันเก้า รางวัลสำหรับนักขุดคือ ห้าสิบ บี ที ซี ต่อบล็อก แล้วมันจะลดลงครึ่งหนึ่งโดยอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า halving ทุกๆ สองแสนหนึ่งหมื่น บล็อก ซึ่งก็ประมาณ สี่ ปี
ลดลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ ปี สองพันสิบสอง เหลือ ยี่สิบห้า บี ที ซี ปี สองพันสิบหก เหลือ สิบสองจุดห้า บี ที ซี ปี สองพันยี่สิบ เหลือ หกจุดสองห้า บี ที ซี แล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆ จนอัตราเฟ้อของอุปทานใหม่เข้าใกล้ศูนย์ในราวปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นี่ทำให้นโยบายการเงินของบิตคอยน์มันตายตัว ไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของมนุษย์คนไหนเลยค่ะ
แต่ถ้ามีคนทุ่มเททรัพยากรมาขุดมากขึ้นเรื่อยๆล่ะครับ เช่น ตั้งโรงงานขุดขนาดใหญ่ มันจะไม่ทำให้เหรียญใหม่ออกมาเร็วกว่าตารางที่วางไว้เหรอครับ
นี่คืออีกกลไกที่น่าสนใจค่ะ ระบบมีกลไกปรับความยาก difficulty adjustment ความยากของโจทย์คณิตศาสตร์ POW จะปรับตัวเองอัตโนมัติทุกๆ สองพันสิบหก บล็อก หรือประมาณ สอง สัปดาห์ เพื่อได้มั่นใจว่าไม่ว่ากำลังประมวลผลหรือ hash rate ในเครือข่ายจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงแค่ไหน บล็อกใหม่จะถูกสร้างขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณทุก ๆ สิบ นาทีเสมอค่ะ
อ๋อ ตรงนี้สำคัญมาก ผลลัพธ์ของกลไกนี้คืออะไรครับ
ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งคือ เมื่อราคาบิตคอยน์สูงขึ้น ดึงดูดให้คนเข้ามาขุดมากขึ้นกำลังประมวลผลในระบบก็สูงขึ้นตาม
แต่
แต่ความยากในการขุดก็จะปรับเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ ผลก็คืออัตราการผลิตเหรียญใหม่ไม่ได้เร็วขึ้น มันยังคงเป็นไปตามตาราง halving ที่กำหนดไว้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เครือข่ายบิตคอยน์จะปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ปลอดภัยมากขึ้นยังไงครับ
เพราะการจะโจมตีระบบ เช่นทำ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ attack เนี่ย มันต้องใช้พลังงานและต้นทุนที่สูงขึ้นตามไปด้วย นี่คือสิ่งที่หนังสือชี้ว่าเป็นแก่นของความเป็นเงินแข็งที่สุด เพราะมูลค่าที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ทำให้อุปทานเพิ่มตาม แต่กลับทำให้ระบบแข็งแกร่งและน่าเชื่อถือมากขึ้นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันเป็นวงจรที่เสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเองเมื่อมูลค่าเพิ่มขึ้น ไม่ได้ทำให้อุปทานเพิ่มเหมือนสินค้าทั่วไป แล้วในแง่ศักยภาพในการแลกเปลี่ยน sellability หรือความเป็นเงินที่ดี ตามมุมมองของหนังสือ Bitcoin เป็นอย่างไรบ้างครับ
หนังสือวิเคราะห์ตามคุณสมบัติ สาม มิติของ Salability ค่ะ หนึ่ง เชิงเวลา across time ความขาดแคลนโดยสมบูรณ์ และความทนทานของเครือข่ายทำให้บิตคอยน์มีศักยภาพในการเป็นแหล่งเก็บรักษามูลค่า store of value ที่ดีในระยะยาว สามารถรักษามูลค่าข้ามผ่านกาลเวลาได้ สอง เชิงปริมาณ across scales Bitcoin สามารถแบ่งหน่วยย่อยได้ละเอียดมากถึง แปด ทศนิยม คือ หนึ่ง บี ที ซี เท่ากับ ร้อย ล้านซาโตชิ
เล็กมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ ทำให้สามารถใช้กับธุรกรรมได้หลากหลายขนาดตั้งแต่เล็กมาก ๆ ไปจนถึงใหญ่มาก ๆ สาม เชิงระยะทาง across space การที่มันเป็นดิจิทัลและส่งผ่านอินเทอร์เน็ตได้ทำให้สามารถโอนมูลค่าข้ามพรมแดนไปได้ทั่วโลก อย่างรวดเร็วและมีค่าใช้จ่ายที่คาดเดาได้ โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางทางการเงินแบบเดิม ๆ ค่ะ
ครบทั้ง สาม มิติเลยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการเติบโต มูลค่า และความผันผวนกันบ้าง จากข้อมูลในหนังสือ ซึ่งน่าจะครอบคลุมถึงช่วงประมาณปี สองพันสิบเจ็ด ภาพรวมเป็นอย่างไรครับ
ก็มีมูลค่าทางตลาดครั้งแรกในปี สองพันเก้า ที่ต่ำมากประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอง แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญคือการใช้ซื้อของจริงครั้งแรกที่โด่งดังในปี สองพันสิบ คือการใช้หมื่น บี ที ซี แลกพิซซ่าสองถาด
โอ้โห หมื่น บี ที ซี แลกพิซซ่า ตอนนั้นมูลค่าไม่กี่สิบดอลลาร์เองเนาะ เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าเหลือเชื่อนะครับ เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบัน แล้วอะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนมูลค่าให้เติบโตขึ้นมาครับ
ก็คือคุณสมบัติพื้นฐานที่กล่าวมานั่นแหละค่ะ ความขาดแคลนที่แท้จริง การไม่ถูกควบคุมโดยส่วนกลาง การต้านทานการเซ็นเซอร์ ความสามารถในการโอนข้ามแดน สิ่งเหล่านี้ค่อยๆ ดึงดูดความสนใจและความต้องการจากผู้คนกลุ่มต่างๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้ราคาตามข้อมูลที่หนังสืออ้างถึงณสิ้นปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย พุ่งขึ้นไปถึงระดับหลายพันดอลลาร์เลยค่ะ นับเป็นการเติบโตแบบทวีคูณที่สูงมากๆ
ครับผม
ในช่วงนั้น มูลค่าตลาดรวมหรือ Market Cap ของ Bitcoin ก็เติบโตจนมีขนาดเทียบเคียงได้กับปริมาณเงินหมุนเวียน เอ็ม วัน หรือ เอ็ม ทู ของประเทศขนาดกลางบางประเทศแล้วนะคะ ปริมาณธุรกรรมบนเครือข่ายก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนเกือบชนเพดานของขนาดบล็อกที่ หนึ่ง เมกะไบต์ในตอนนั้น ซึ่งส่งผลให้ค่าธรรมเนียมเฉลี่ยในการทำธุรกรรมสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนควบคู่กับการเติบโตคือ ความผันผวน volatility ที่สูงมาก หนังสืออธิบายสาเหตุไว้อย่างไรครับ
สาเหตุหลักตามที่หนังสือวิเคราะห์คือ อุปทานที่ตายตัวอย่างสมบูรณ์ perfectly inelastic supply ค่ะ
อุปทานตายตัว
ใช่ค่ะ คือไม่ว่าความต้องการหรือ demand จะพุ่งสูงหรือตกต่ำแค่ไหน ปริมาณบิตคอยน์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในระบบก็ยังคงเดิมตามตาราง halving และปริมาณบิตคอยน์ที่มีอยู่ทั้งหมดก็ไม่เพิ่มขึ้น ทำให้ราคาต้องเป็นตัวปรับตามความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรง
ไม่เหมือนสินค้าทั่วไปที่พอราคาขึ้นคนก็ผลิตเพิ่มได้
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้ในช่วงแรก ๆ ตลาดยังค่อนข้างเล็ก ขาดสภาพคล่องเมื่อเทียบกับตลาดสินทรัพย์อื่น ๆ แล้วก็ยังไม่มีกลไกหรือสถาบันขนาดใหญ่ มาช่วยรักษาเสถียรภาพราคาเหมือนในตลาดการเงินแบบดั้งเดิมด้วยค่ะ
แล้วการใช้งานบิตคอยน์ณตอนนั้นถึงปี สองพันสิบเจ็ด สะท้อนอะไรบ้างครับ
ข้อมูลที่หนังสือนำเสนอชี้ให้เห็นว่า อัตราการเติบโตของมูลค่าตลาดนะคะ มันสูงกว่าอัตราการเติบโตของปริมาณธุรกรรมที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีนัยสำคัญเลย ซึ่งหนังสือตีความว่า ณ เวลานั้น ผู้คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในบิตคอยน์มองเห็นและให้ค่ากับมันในฐานะแหล่งเก็บรักษามูลค่า store of value
มากกว่าจะใช้ซื้อของจริง
ใช่ค่ะ หรือมองเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่อาจมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคต มากกว่าที่จะใช้มันเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน medium of exchange สำหรับการซื้อขายสินค้าบริการทั่วไปค่ะ
แล้วหนังสือคาดการณ์เรื่องความผันผวนในอนาคตไว้อย่างไรครับ มันจะลดลงไหม
มีการคาดการณ์ว่าเมื่อตลาดบิตคอยน์มีขนาดใหญ่ขึ้น มีสภาพคล่องสูงขึ้น มีผู้เล่นสถาบันเข้ามามากขึ้น แล้วก็การยอมรับในวงกว้างเพิ่มขึ้น ความผันผวนก็น่าจะค่อยๆ ลดลงค่ะ แต่ตราบใดที่มันยังอยู่ในช่วงของการเติบโต และการค้นพบราคาหรือ price discovery อย่างรวดเร็ว ความผันผวนก็น่าจะยังคงเป็นลักษณะหนึ่งของมัน คล้ายกับสินทรัพย์เกิดใหม่ หรือหุ้นเทคโนโลยีที่อยู่ในช่วงเติบโตสูงอะค่ะ
เข้าใจภาพรวมแล้วครับ คำถามสุดท้ายคือ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้บิตคอยน์สามารถทนทานและอยู่รอดมาได้จนถึงปัจจุบัน จากมุมมองของหนังสือ
ปัจจัยสำคัญที่สุดคือ แรงจูงใจทางเศรษฐกิจ economic incentives ที่ออกแบบมาอย่างดีค่ะ ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งผู้ใช้งานก็ได้ประโยชน์จากเครือข่ายการชำระเงินทางเลือก แล้วก็การเก็บรักษามูลค่า นักขุดก็ได้รับรางวัลเป็นบิตคอยน์ใหม่และค่าธรรมเนียม ส่วนผู้ดูแลโหนดก็ช่วยรักษาความถูกต้องและกระจายศูนย์ของระบบ คือต่างก็มีผลประโยชน์ร่วมกันในการทำให้เครือข่ายทำงานต่อไปได้ และมีความปลอดภัยค่ะ
โครงสร้างแบบกระจายศูนย์ก็มีส่วนสำคัญด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การที่มันไร้ศูนย์กลางอย่างแท้จริง decentralized และผู้ก่อตั้งก็ไม่เปิดเผยตัวตนทำให้ไม่มีจุดอ่อนที่เป็นศูนย์กลาง หรือ single points of failure ไม่มี ซี อี โอ ที่จะถูกกดดัน หรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่จะสั่งปิดระบบได้
การเปลี่ยนแปลงกฎก็ยาก
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงกฎพื้นฐานของโปรโตคอลก็ต้องได้รับฉันทมติจากผู้ใช้งาน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียส่วนใหญ่ในเครือข่าย ซึ่งทำให้มันทนทานต่อการควบคุม หรือการเปลี่ยนแปลงตามอำเภอใจมาก ๆ ค่ะ
แล้วในแง่ของการถูกโจมตีหรือทำลายล่ะครับ
หนังสือเปรียบเปรยแนวคิดของ Rolf Merkle ว่า Bitcoin อาจคล้ายกับสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่บนอินเทอร์เน็ต ที่ขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจทางเศรษฐกิจ การจะทำลายมันให้สิ้นซากนั้นยากมาก อาจจะต้องทำลายคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องที่รันโหนดและเก็บสำเนาบล็อกเชน
ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้
หรือต้องทำให้ผู้คนหมดศรัทธาและเลิกใช้งานมันไปเอง ซึ่งตราบใดที่ยังมีคนเห็นคุณค่าและใช้งาน เครือข่ายก็จะยังคงทำงานต่อไปได้ค่ะ อีกทั้งการสมรู้ร่วมคิดเพื่อโจมตีระบบอย่าง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ attack ก็มีต้นทุนสูงมาก แล้วก็อาจทำลายมูลค่าของ Bitcoin เองทำให้แรงจูงใจในการโจมตีลดลงไปอีกค่ะ
สรุปแล้วจากมุมมองของ The Bitcoin Standard ที่เราได้สำรวจกัน Bitcoin ถือเป็นนวัตกรรมทางเทคโนโลยีและการเงินเลยนะครับ ที่พยายามสร้างระบบเงินดิจิทัลแบบ พี ทู พี ขึ้นมาใหม่ โดยมีจุดเด่นคืออุปทานที่จำกัดอย่างแท้จริง ทำงานด้วยการตรวจสอบทางคณิตศาสตร์แทนความเชื่อใจในตัวกลาง มีเป้าหมายเพื่อคืนอำนาจทางการเงินให้กับผู้คน และวางตำแหน่งตัวเองเป็นเงินแข็งสำหรับยุคดิจิทัล
ถูกต้องค่ะ นั่นคือภาพรวมและแก่นความคิดสำคัญที่หนังสือเล่มนี้พยายามสื่อสาร ผ่านการวิเคราะห์คุณสมบัติต่างๆ แล้วก็กลไกการทำงานของบิตคอยน์ค่ะ
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปคิดต่อกันนะครับ จากคุณสมบัติกลไกแล้วก็ปรัชญาเบื้องหลังบิตคอยน์ที่เราได้คุยกันไป ถ้าเทคโนโลยีลักษณะนี้สามารถดำรงอยู่และพัฒนาต่อไปได้จริง ๆ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อภูมิทัศน์ของระบบการเงินโลก หรือไม่กระทั่งท้าทายนิยามของคำว่าเงินที่เราคุ้นเคยกันมานานได้อย่างไรบ้าง หรือในทางตรงกันข้าม ความท้าทายที่เห็นได้ชัดจากข้อมูลเช่น ความผันผวนสูง หรือข้อจำกัดด้านปริมาณธุรกรรมที่เคยมี จะเป็นอุปสรรคสำคัญที่จำกัดศักยภาพของมันในระยะยาวหรือไม่ เป็นคำถามที่น่าขบคิด ต่อยอดจากสิ่งที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ